ขึ้นเต้นได้
เอา
แต่ว่าซุ่มไหนขับรถห้ามลูกเต้นแล้วกัน
ว่าหันคือเป็นนักเรียนอยู่คือเฒ่าเร็วแท้
มันอย่างยีก
อีหยังพ่อ
อันนี้แม่มันอันนี้แม่มัน
เอาแม่ไม่ผู้ละคนตี
อันแม่มันมาหันอีทุเรียนมาใส่มาหันนี่
แมน
เอา
ลูกเจ้าตัวแม่ไง
โอ้อีผากมึงเอ้ยใส่ทุเรียนหาที่หาเที่ยว
ปาดทรงผมมาคือห้างเผิงหลวงแท้
ก็ต้องห่วงค่ะ
เจ้าเลี้ยงลูกจังใดใครทำเนี่ย เลี้ยงลูกจังใดคือเจ้าของคักแท้
เอา เรียกไก่หัวอาหารย่ำมาเศร้าย่ำมาแรงกันแหละพ่อ ผู้ใดนี่
เฮานี่ล่ะ
เฮ้าจะไหนซื้อเฮ้าตีบักเฮ้า
ห่วย ท็อปนั่นแหม่ท๊อปนรากรนั่นแหม่
เดี๋ยวอันนี้กูถามออกจากใจสักวันนี่
ว่า
ว่า
เสี่ยวกวนมันคือตัวมุกูหักแท้
เสี่ยวก่อนทั้งใด
อีพี่กวนมันคือตัวมุตูหักแท้
เฮาบ่ได้ตัวเด้นั่นจะ
ว่า
กู
ก็
โพสจะมากูฟาดลมบอกยางไว้ บัดฮอดมือตะกี้มันก็ว่าเออไม่ว่างบัดฮอดมือเสียนก็บอกว่าไม่ว่างไม่ว่างบักภาคใส่มึง
โอ้ ตอนนั้นข่อยตรวจโควิดบ่ทันออกบ่ทันฮู้ว่าเป็นโควิดบ่นั่นดอก
โอ้ยเปลี่ยนในแม่กูสิเป็นงานที่ดี
เขาขอโทษ
จกตาจกตา
เอียงก่อ
เขาขอโทษ
ขันทอบก็โทษเขาก็อภัย
โอ้ย เปลี่ยนสีไว้เถอะดอก
ภาษาถึงเสมอมันเข้าใจบ่ ไม่เขาเหยียบหนาคู่กับว่าโอ้ไม่เก็บไม่เก็บ
ปัดข่อยนะ
ให้เจ้าของร้องเพลงเด้อเขาที่เขาไปทั้งหลังก่อนจะเข้านึง
เอียง
ที่เขาไปทั้งหลังจะเข้ากัน
อย่าพูดรัวพูดดีๆสิเป็นคนที่ไหนนี่
โคราช
คนโคราช
แมนครับ
คนโคราชกันเองนี่บ่
แมน ฮะ
คนโคราชกันเองบ่
เอาเจ้าบ่ได้อยู่เจ้าอยู่ศรีสะเกษติ
เอาสีเกต สีเกตตีจาน ไปเห็นหน้าเห็นตาคิดฮอดเขาบ่
เอาก็คิดฮอดตัว
มันคิดไว้ตูตัดอีหามึง
ได้ยินได้ยิน ถือคิงบ่
บ่ได้เห็นบ่ได้พอกันโดนมาพอรอบนี้คือเป็นทรงขาวๆขึ้นซั่นดอก
บ่ขาวจังใด
คือจังลูกเจ๊กนี่แหมแน่มาแต่ไกลนั่น
ที่ เห็นไหมกูบอกมึงลูกเก๊กอีห่า
เป็นคนจริงเหรอ
โลกของจริง
พูดจริงจีบเขาสิ
จริง เฮีย
ฮะ
เฮีย
ตี
เฮียซี่ว่าไหม
ว้ายแปลว่าอย่าง
สบายดีไหม
โอ้
มึงเนี่ยพูดมั่วอีสัก
มันก็เป็นแหลมๆนะสำหรับ
เฮีย
ไปจังไดครับ
อยากซี่ว่าไหม
ว้าย แปลว่าอย่างอีก
สบายดีไหม
เขาสบายดี
เนาะ
มันคือหลายคำแต่สบายดีไหม
เอาอันนี้แปลว่าหยังครับ
นะ
อันนี้แปลว่าหยัง <laughs> บอกชัดๆโอ้ยลิ้นไก่สัน
เบาดี
โอ้ยอยากทีนะ
ที โอ้ย
สอหาพองบ่
ๆนามสกุล
อย่าง
นามสกุล ฮะ
สีจับจับ
สีน้ำสกุลจับจับ
เบ้าหลายบ่ได้พี่น้องเมืองหลายมานี่
อ๋อว่าคำหยาบบ่ได้
ปกติคาดหวังว่าคนเมืองอ่ะ 3-4 พันกับพ่อเป็นแรงใจพ่อเป็น
อืม
ซุ่มลงทุนให้เด็กน้อยนักเรียน
อืม
บ้านโอนเพื่อนซื้อ
จ้า
อันนี้ 6,000 7,000 โอ้ปาด
วัด
รีดเสียงแน่
โอ้ปาด
เออเป็นแม่ยามไม่ยิ่งก็ได้
อุ้ย เริ่มเบาเสียงสองขอโทษนั้นหลายนะคะ เอ้าบัดนี้
ฮะ
ให้บากันนี่ไปแต่งตัวมาลำ
จ้า
มีลำพี่น้องมีหอดลำ
มีลำเรื่องผมติมือนี่
ล่ำต่อก่อน
ลำ
ล่ำเรื่องต่อก่อนมื้อนี้เจซี่เป็นพระเอก
บ่แม่น เขาสิมาเบิ่งเขาสิหนีบ่ได้หามึง
เอามันต้องพลิกบทบาทไหมเด้
อัน เรียกอีหยังก่อนอันมีผลไม้แหม
ไอ้หยัง จำปาซี่ต้น
บ่แม่นผลไม้พองจำปาอีสันดาน
ดอกไม้เดี๋ยวสันเหรอ
เออดอกไม้เอียงผลไม้อะไร
ไม่ยังเราปะนี่
ห้อยปานดำ
พี่กุลท่องตี
หนูก็หล่อหนูอย่าทำโง่สิลูก
ห่วย
ลาเที่ยวยังอีก
ผู้ใดหาตัวไหนขวา
เป็นหยังเป็นหยัง
บ่มีเพียงหัดหีอ่อนตอนอยู่ดิ
โอ้ยอีห่ามึง
เอาเขามาเบื้องไล่สดเขาบริจาคก็จะได้คุ้มเลยเบื้องหีนางเอกพร้อม
มัน ก็สม 50แท้
เดี๋ยว
มึงอ่านใจอิ่มบ่แบม
บัว
เอา
ให้คอยถามกันน่ะ
เออ
นี่ตีไปหาสูตรบนมือบนเว้นน่ะหาตั้งแต่วันที่
มึงอย่าว่าพระเอกกู
เป็นหยัง
พระเอกพูดเด้
เออ
มึงว่ามันว่าใส่ผู้ใด
เออ
เป็นหยัง
เออ
น้องสาวหลามันว่าใส่น้องสาวหลามันอีซ้ำแขนกูนี่มึงมันเปียง
เฮ้ยเป็นตาสร้างเนาะขนาดถอดเบิดแล้วได้นี่ตอนนั้นขั้นสี่ก็เห็น
มึงจะใส่ส่งไงเดี๋ยวเขาจะซ่องมึงเด้
เอากับบ่ได้ใส่ได้ล่ะ
โอ้ป้า
ว้าย
เมียมึง
สิมาเห็นโทรทัศน์ขาวดำติ
กูศูนย์
กูอยากเขาเห็นอีมีหน้ามึงอยู่
แห้งแล้วนี่แต่ว่าทั้งหน้าแต่ว่าทั้งหลัง สูตรไผ สูตรไผ
เจ้าสาวเขาตายแล้วโดนเขาขวม
สู่แล้วสู่แล้ว
มึงต้องทำใจดิ
เออเอาพระเอกบูดมาบอกเตรียมชุดติ
บ่บอกเอาชักกะว่าอยู่ชักกะว่าเธอฉันบ่มีชุดเด้เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวฉันหาให้มาโหลดมาโหลดมาแตะโต
เออ
บาดนี้บัดบ่เฮามาหอดเอาลองใส่เบิ่งกันน่ะสามสูตรใส่บ่ได้จักสูตรกูสวน
เออ ว่า
มึงอย่าหันใจแห้ง มันติแตก
เอาคือบ่ว่าเจ้าของอ้วนพะนะบาดโทรบอกว่าสิบอกดีๆเด้อข่อยจับเฮ็ดหัวเด้
ทุก
มึงอย่าเห็ด พี่ไอ้ายมึงเล่นนั่นพ่อมึงเล่นนั่นน่ะอย่าเห็ดเขา
เอาติ เอาติขอโทษจ้า
ก็สิเอาเบิร์ดปานนั่น
ยังก่อน
ก็สิเอาเบิร์ดปานนั่น
อุ้ยกูชอบ ไปหนีไปแต่งตัว
ไป
แล้ว ทำไมเสาแรงจังอ่ะ
โชคดีเด้อ
ทำไมเสาแรงจัง
สุดมันหัก
เมื่อยแลนไปเอาชุด ในคอมเมนต์เขา ทักมาบอกว่า 6,000 คน
เออ
ว่าอยากเห็นเจซีร้องนางเอกสาวหมอลำชำรักวะนะ
เอาสิซะ
เอาจังเลย
ให้กูไปอยู่หน่อยไหมมันจะแพ้ซาเพลงนี่เพลงเดียวบนปีประสาทอยู่นี่
ก็ไปอยู่น้ำเพิ่นที่ล่ะ ไปเซ็นสัญญาโดยวนี้
ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนี
เออ
ปาด
เป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริง นั่นแพ้เขา
ชีวิตตลกสาว
บ่อยากสิรำขึ้นเทิงรถนั่งกอดเราขาว
เอ้ย
เตรียมใจยอมรับบ่เศร้า ตา